ตอนที่ สิบห้า ฉินอี้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าเขาต้องการสร้างสวรรค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่ไม่เหมือนใครอย่างแท้จริงในโลก ตอนนี้สิ่งแรกที่ต้องทำคือทำสวนสนุกทริลเลอร์วัลเล่ให้สำเร็จจอด้วยความยากลำบากต่ำสุด คุณไม่สามารถไปพันไมล์โดยไม่ต้องสะสมไม่กี่ขั้นตอน หากจะอัปเกรดอย่างเต็มที่ชื่อของสวนสนุกจะต้องเปลี่ยนสิ่งอำนวยความสะดวกภายในทั้งหมดภายในจะต้องได้รับการปรับปรุงและพนักงานจะต้องได้รับการคัดเลือก ในกรณีนี้เขาจำเป็นต้องได้รับค่าช็อคจำนวนมากก่อนจากนั้นจึงหยุดทำงานเป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อดำเนินการก่อสร้างและตกแต่งโครงการท่องเที่ยว ฉินอี้คิดอย่างรอบคอบเขาซื้อพล็อตไลน์เช่นพล็อตของระฆังเที่ยงคืน ทำไมระบบถึงแบ่งทีมของซาดาโกะและบ้านผีสิงญี่ปุ่นออกเป็นสองส่วนเพื่อขาย สาเหตุหลักมาจากส่วนนี้ของบ้านผีสิงสามารถสร้างได้ในความเป็นจริง ระบบยังให้พิมพ์เขียว ด้วยวิธีนี้คุณสามารถบันทึกค่าช็อคเพื่อซื้ออย่างอื่นได้ นี่คือเหตุผลที่ระบบให้รางวัลกองทุน ชินอีได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และในอนาคตเขาสามารถใช้เงินทุนส่วนหนึ่งเพื่อจ้างทีมวิศวกรเพื่อสร้างอาคารบางส่วนภายในขอบเขตความสามารถของเขา รายการเช่นโทรศัพท์และโทรทัศน์สามารถซื้อได้ด้วยตัวเอง มันเป็นการปกปิด มิฉะนั้นตราบใดที่เขามีค่าช็อคเพียงพอเขาสามารถเปลี่ยนสวนสนุกทั้งหมดในชั่วข้ามคืนได้ ในปัจจุบันชินอีไม่ต้องการเปิดเผยความผิดปกติของเขาเร็วเกินไปดังนั้นเขาจึงหวังว่าจะปกปิดบางอย่าง เดิมทีฉินอี้คิดว่าเขาต้องการการบอกต่อแบบปากต่อปากเพื่อหมักหมมเป็นระยะเวลาหนึ่งโดยอาศัยนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพื่อให้ได้มูลค่าที่น่าตกใจซึ่งเพียงพอที่จะซื้อ เอ็น พี ซี และรายการบันเทิงเหนือธรรมชาติจำนวนมากในช่วงระยะเวลาการปรับปรุง ส่งผลให้เขามีโอกาสที่ดีกว่าเรื่องนี้ต้องเริ่มจากจางเสี่ยวเทียนซึ่งกลับมาจากโรงพยาบาลโรคจิตแล้ว จุดจุดจุดตอนเที่ยงของวันรุ่งขึ้นฉินอี้เพิ่งกินข้าวชามที่กินไม่ได้เสร็จเมื่อแม่ของเขาโทรมา ลูกชาย บอกฉันมา เกิดอะไรขึ้นกับสวนสนุกของเรา สมองของชินอีพึมพำเมื่อเขาถามคำถามนี้ แม่คุณพูดเรื่องอะไร สวนสนุกก็โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นและธุรกิจก็ดีขึ้นเรื่อยๆแม่ของฉินดูแลสามีที่ป่วยเมื่อเร็วๆนี้และอารมณ์ของเธอค่อนข้างไม่พอใจ สวนสนุกดีมาก แล้วทำไมมันถึงอยู่ในเวยป๋อค้นหาร้อน วันนี้ฉันนั่งยองๆในห้องน้ำและรูดดาวเวยป๋อตามปกติแต่ฉันเห็นว่ามันร้อนมีชื่อที่คุ้นเคยในการค้นหา เดาสิ่งที่ฉันเห็น สวนสนุกจินเชน ฉินอี้รู้สึกประหลาดใจและเหลือบมองค่าช็อคในระบบอย่างรวดเร็ว จริงๆ เพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อวานนี้ดูเหมือนว่ามีเพียงมากกว่า ห้าพัน และตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่นหนึ่ง อยสิบแปด มากกว่า หกหมื่น ตามแผนของทินอีสำหรับขนาดของสวนสนุกแห่งนี้ด้วยค่าช็อคมากมายอย่างน้อยหนึ่งในห้าของพื้นที่สามารถครอบคลุมได้ แม่ไม่ต้องห่วงฉันจะดูว่าเกิดอะไรขึ้น เปิดเวยป๋อแล้วดูเป็นคนดี บ้านผีสิงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดือในสวนสนุกจินเช่นมีผีสิงจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ร้อน มีการอภิปรายที่เกี่ยวข้องหลายพันรายการแล้ว แม่ของฉินยังคงพูดพล่าม คุณทำให้ใครบางคนขุ่นเคืองหรือไม่ ฉันเพิ่งดูวิดีโอเหล่านั้นนี่ไม่ใช่สไตล์ของบ้านผีสิงของเราเหรอ คินอีขาดสติ แม่คุณทันสมัยมากและคุณรู้การใช้คำว่าสไตล์การวาดภาพที่ถูกต้อง มันน่าทึ่งมาก แม่ของฉินถูกนำตัวไปในทางที่ผิด แม่ของคุณฉันไม่แก่ในตอนแรกแต่ตอนนี้ฉันรู้ทุกอย่างหลังจากศูนย์ศูนย์เฮคุณรู้ไหมว่าแปดร้อยห้าสิบเจ็ดหมายถึงอะไร บันจี้จำ เธอรู้นี่อย่าหลุดจากหัวข้อ คุณบอกฉันว่านรกกำลังเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉินอี้คิดไม่ออกกว่าจะอธิบายอย่างไรเขาจึงหยิบโทรศัพท์ออกไป เฮ้ย หวัดดีสัญญาณไม่ดี ฉันจะโทรกลับหาคุณทีหลัง จากนั้นวางสาย เมื่อฉันมาฉันก็ได้ยินเสียงดุของแม่ที่ปลายอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ แม่ดุแม่ มันไม่ได้ดุตัวเอง คินอีถือโทรศัพท์มือถือของเขาและดูข้อความเวยป๋อที่เกี่ยวข้องเป็นเวลานาน รักดอว่าหลังจากที่จางเสี่ยวเทียนออกมาจากโรงพยาบาลโรคจิตเมื่อวานนี้เขาโกรธมากและโพสต์เวยป๋อ ฉันใช้การรับประกันบุคลิกภาพ วิดีโอต่อไปนี้ถ่ายทำในบ้านผีสิงของสวนสนุกจินเฉิน ไม่มีการแก้ไขโพสต์ สวนสนุกจินเช่นมีผีจริงๆ พนักงานของฉันและฉันทุกคนได้รับบาดเจ็บในระดับที่แตกต่างกัน จางเสี่ยวเทียนยังพูดมากในเว่ยป๋อ รวมถึงการรักษาที่ไม่เป็นธรรมที่เขาได้รับในสถานีตำรวจและโรงพยาบาลโรคจิต เขายังแอดแอดเดอะบัญชีวีแชทอย่างเป็นทางการของแผนกที่เกี่ยวข้อง วิดีโอบางส่วนแนบมาด้านล่าง ชินอี้เปิดมันและเห็นว่ามันถูกยิงในบ้านผีสิง กล้องสั่นมากแต่ทุกอย่างที่ควรถ่ายถูกจับภาพได้จริง เนื่องจากบางส่วนทับซ้อนกับวิดีโอการประเมินก่อนหน้านี้ของชูซิกุลสิ่งนี้จึงดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมาก แต่สิ่งที่ทำให้จางเสี่ยวเทียนล่มสลายคือชาวเน็ตไม่สนใจว่าเขาเศร้าแค่ไหนในเวลานั้นพวกเขาตกใจกับฉากการปรากฏตัวของซาดาโกะ ฉันชอบเอฟเฟกต์พิเศษนี้ อะไรนะ อะไรนะภาพยนตร์สยองขวัญในประเทศได้รับการบันทึกหรือไม่ มันมีลิขสิทธิ์หรือไม่ ยิ่งไหน ยิ่งไปกว่านั้นความสนใจจะเบี่ยงเบนไปอย่างสิ้นเชิง มีแม้กระทั่งการค้นหาที่ร้อนแรงเมื่อวานนี้ ผีแดงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจินเช่นสวนสนุกสวยมาก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม การปรากฏตัวสั้นๆของยูฉีลูโอแต่เก็บเกี่ยวสุนัขหน้าจำนวนมาก ผู้หญิงอย่างตุ๊กตาพอสเลนสวยเกินไป ฉันมองในกระจกและพบว่าฉันมาที่โลกเพื่อประกอบเป็นตัวเลขและจากไป ใครมีข้อมูลส่วนบุคคลของผู้หญิงคนนี้ ขอเงินจำนวนมาก อารมณ์บริสุทธิ์และเย็นชาจริงๆไม่เหมือนมนุษย์ เธอเป็นพนักงานของสวนสนุกจินเฉิน บ้านผีสิง เอ็น ที ซี ฉันจะไป ทุกวันนี้ชาวเน็ตไม่จริงจัง แต่มีข่าวมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับสวนสนุกจินเฉิน นอกจากนี้ยังมีชายร่างใหญ่ในเสื้อกั๊กที่ฉินอี้ดูแล เขายังเป็นผู้ประกาศข่าวมือช้าที่ถ่ายทำเรื่องตลกใจแข็งมากมาย เขายังพูดในห้องถ่ายทอดสดของเขา มีบางอย่างผิดปกติกับเจ้าของสวนสนุกจินเชนเขาไม่ได้แตะต้องฉัน แต่ฉันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ มีผีอยู่ที่นั่นแน่นอน เดิมทีเขาบอกกว่าเพียงเพื่อเยาะเย้ย อย่างไรก็ตามการซ้อนทับของข้อมูลหลายชิ้นดึงดูดความสนใจของผู้ที่สนใจ ใน Academy of Fine Arts of Chiang Hai Normal University มีศาสตราจารย์ที่สวยงามชื่อ ดับเบิลยู ยิกวนซึ่งมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นน้องใหม่ เธอดาวน์โหลดสื่อวิดีโอทั้งหมดเกี่ยวกับสวนสนุกจินเช่นรวมถึงชูซิกุลหลังจากการวิเคราะห์และเปรียบเทียบอย่างมืออาชีพเธอรู้สึกประหลาดใจเกินกว่าคำพูด เป็นไปได้ยังไง ทุกวันนี้ดูเหมือนนะว่าทุกคนเป็นคนดังทางอินเทอร์เน็ต ดับเบิลยู ยิกวนเป็นวีคนดังทางอินเทอร์เน็ตตัวจริงที่มีแฟนๆมากกว่า สิบ ล้านคนและตำแหน่งศาสตราจารย์อย่างเป็นทางการ เธอค่อนข้างมีอำนาจในด้านการผลิตวิดีโอ ดับเบิลยู ยิกวนโพสต์โพสต์ไว้ปอหลายโพสต์ติดต่อกัน บอกฉันเรื่องใหญ่ นี่คือการเปรียบเทียบวิดีโอทั้งหมดของสวนสนุกจินเฉิน วิดีโอไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษและร่องรอยการแก้ไข แล้วถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ตั้งแต่วิดีโอการประเมินของชูซิกุลไม่มีใครคิดเกี่ยวกับปัญหานี้และไม่มีมืออาชีพเข้ามาแทรกแซง รับบทเป็นอูอี้ซอวนอ หินก้อนหนึ่งสร้างคลื่นพันลูก